สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวของทฤษฎี Aether ธาตุแสง ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวของทฤษฎีนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าตัวของ Aether เนี่ยจะเป็นธาตุแสง แต่หมายความว่าตัวของ Aether เนี่ยอาจจะเป็นแสงก็ได้นะครับคือมันจะเรียกว่ายังไงดีวะ เรียกว่าเบาะแสที่บ่งชี้ถึง Aether เนี่ยหลายๆอย่างนะครับทำให้รู้ว่าตัวของ Aether เนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าแสงนั่นเองนะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน ไลน์ Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก ยู ไอ ดี และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน ไลน์ รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงทฤษฎีกันนะครับนะผมขอเล่าประวัติของ Traveler ก่อนนะครับหรือว่าประวัติของตัวละครของเรานั่นเอง ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันเป็นไปได้ทั้ง Aether และ Lumine นะครับซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกตัวละครหลักเป็นตัวไหนนะถ้าเราเลือกเป็น Lumine ก็คือเป็น Traveler อยู่ดีนะครับหรือจะเลือกเป็น Aether ก็คือ Traveler อยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปเนี่ยผมอาจจะพูดคำว่า Aether หลุดออกไปหน่อยหลุดออกไปบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าผมติดใช้คำนี้นะแต่ให้เข้าใจตรงกันว่า Aether สำหรับผมเนี่ยก็คือ Traveler โอเคป่ะหรือว่าก็คือ Lumine เหมือนกันนั่นแหละ ขอแค่มันคือตัวละครหลักอ่ะ เออ นั่นแหละครับ แต่ผมจะติดปากเขาว่า Aether ไง ประวัติของ Traveler นะครับ ตัวของ Traveler หรือว่านักเดินทางเนี่ย ทั้งเราและคู่แฝดนะครับ ก็คือทั้ง Aether และ Lumine เนี่ย มาจากโลกใบอื่นนะครับผมนะ ซึ่งหรือว่าจะเรียกง่ายๆ ก็คือมาจากต่างโลกนั่นแหละ ซึ่งก็จะแวะออกไปหลายๆดาวเคราะห์นะครับ และเราก็มาถึงตัวของดาวที่เรียกว่าเทแวตเพื่อที่จะหาแหล่งอยู่อาศัยหรือว่าที่อยู่อาศัยที่ใหม่นั่นเอง แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรตัวของ Aether และ Lumine เนี่ยถึงต้องการที่จะออกไปจากเทแวตนะครับ ในที่นี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลมามากขนาดนั้น แต่เป็นว่าตัวของ Aether และ Lumine เนี่ยก็ได้ทำการที่จะออกไปจากเทแวตแห่งนี้ แต่ว่าถูกตัวของพระเจ้าของโลกใบนี้นะครับหรือว่าพระเจ้าของเทแวตเนี่ยที่เรียกกันว่า Unknown God มาขัดขวางเอาไว้นะครับก่อนที่ตัวของแฝดของเราเนี่ยจะถูกปิดผนึก แล้วก็ตัวเราก็โดนปิดผนึกตามนะครับ แต่ว่าตัวของคู่แฝดของเราเนี่ยโดนปิดผนึกก่อนทำให้เหมือนกับว่าจะออกมาก่อนนะครับ ออกมาก่อนเราไม่แน่ใจว่ากี่ปีเหมือนกันอาจจะ ห้าร้อย ปีนะ ในขณะที่ตัวของเราเองเนี่ยก็โดนเปิดผนึกมาทีหลังนะครับ แล้วก็ได้เจอเข้ากับไพมอนอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงตัวของทฤษฎีกันดีกว่านะครับ โดยทฤษฎีนะครับผมนะผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า เบาะแสที่ผมคิดว่ามันน่าเอามาพูดให้ฟังละกันนะครับ หรือว่าเป็นเบาะแสที่ว่าเออ มันก็ดูมีความเป็นไปได้ เพราะว่าคือแม้แต่ของไพมอนอะที่ไม่ได้มีอะไรเลยอะครับ ก็แค่แบบว่าหน้าตาไปคล้ายกับ Unknown God คนก็ตั้งทฤษฎีกันได้แล้วว่ามันคือ Unknown God หรือเปล่า ก็คือทฤษฎีเนี่ยไม่มีถูกผิดครับจนกว่ามันจะได้รับการพิสูจน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทฤษฎีนี้ก็ไม่มีถูกผิดเหมือนกันจนกว่าจะได้รับการพิสูจน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะคอมเมนต์เนี่ยฝากใช้วิจารณญาณในการคอมเมนต์นิดนึงนะครับโดยเบาะแสแรกนะครับผมนะก็คือที่มาของ Aether ครับ โดยที่มาตรงนี้เนี่ยผมไปได้ไปค้นตัวของวิกิพีเดียมานะครับซึ่งตัวของวิกิเนี่ยมีอยู่ประโยคนึงนะครับที่บอกว่า the concept of Aether was used in several theories to explain several natural
And just like that,
phenomena such as the traveling of light and gravity ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไป
God took away my brother. Some kind of seal was cast upon me,
แปลเนี่ย จะเป็นประมาณ ว่าตัวของ Aether นะครับผมนะมีคอนเซปต์หรือ
and I lost my power.
ว่าจะเรียกว่าแรงบันดาลใจในการสร้าง
So walls were used across world after world.
Aether กันแล้วกันนะครับให้เรียกง่ายๆ ก็คือ
We are now trapped here.
แรงบันดาลใจในการสร้าง Aether นะครับถูกสร้างมาจากตัวของฟิสิกส์ทางธรรมชาติ หรือว่าจะเรียกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นการเดินทางของแสง
How many years ago was it?
และแรงโน้มถ่วง ซึ่งพอพูดว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากแสงเนี่ย
I don't know.
ให้เราไปดู
But I intend to find out.
ตัวของ การปรากฏตัว ครั้งแรกของ Aether และ Luimne พร้อมกันครับ
After I awoke, I was all alone.
ถ้าสังเกตเนี่ยการเดินทางที่มาที่โลกของใบนี้นะครับจะสังเกตว่าตัวของ Aether และ Luimne เนี่ยไม่ได้ใช้ตัวของยานอวกาศหรือว่าอะไรเลยนะครับ ถ้า จำไม่ผิดเดี๋ยวจะใช้
Right up until I met you two months ago.
ตัวของปีกสีทองที่มีลักษณะคล้ายๆแสง และพุ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นใน cutscene ช่วงต้นของเกมเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยครับผมนะว่าตัวของ Aether และ Luimne ที่พุ่งมาเนี่ยมาในลักษณะของแสงนั่นเอง หรือบางคนจะมองว่ามันเป็นดาวหางก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนเบาะแสที่สามนะครับผมนั้นเบาะแสนี้เนี่ยก็คือตัวของหินเลื่อนขั้นของ Aether ที่มีชื่อว่า Brilliant Diamond Gemstone นะครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ชิ้นนี้นะครับก็คือหินเลื่อนขั้นของ Aether ทุกชิ้นเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีคำที่ตรงกันครับคือคำว่า Brilliant ซึ่งไอ้คำว่า Brilliant เนี่ยครับมันแปลว่าส่องประกายหรือประมาณว่าเจิดจรัสอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาไปทับศัพท์เนี่ยจริง ๆ แล้ว brilliant เอ้ยจริงๆแล้วตัวของ brilliant เนี่ยจะมีคำที่ใกล้เคียงกันหรือว่าคำที่แปลได้เหมือนกันเลยเนี่ยคือคำว่า bright กับ light ครับที่แปลว่าแสงทั้งคู่เลยนะหรือคำว่า brightness ก็มีคำแปลตรงกันกับคำว่า brilliant เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ว่าตัวของผลึกอัพหิน หรือว่าผลึกหินอัพตัวละครของเราเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับแสงก็ได้ เพราะคำว่า brilliant ก็สามารถแปลว่าแสงได้เหมือนกัน โอเคปะอ๋อผมขอเสริมนิดนึงนะครับ ชื่อของ Luimne เนี่ยมีคำแปลว่าแสงสว่างด้วยนะ และตัวของเบาะแสที่สี่ครับผมนะนั่นก็คืออยู่ที่หินเลื่อนขั้นของ Aether เหมือนเดิมนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าหน้าตาของหินเลื่อนขั้นของ Aether เนี่ยจะมีแสงหรือจะเป็นสีก็ได้อ่ะมีสีอยู่ด้านในทั้งหมด เจ็ด สีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอามาพูดตามตรงแล้วเนี่ยการที่มีเอ่อการที่แร่นะครับนะเอ่อหรือว่าผลึกเนี่ยส่องแสงทั้งหมด เจ็ด สี นั่นหมายความว่ามันเกิดการหักเหของแสงเกิดขึ้นนะครับและยิ่งตัวของผลึกที่ชื่อว่า Brilliant อีกเนี่ยทำให้มันเป็นอีกหนึ่งในเบาะแสนะครับว่าไม่แน่ไอ้รูปลักษณ์ประมาณเนี้ยสีทองที่มีอีก เจ็ด สีอยู่ด้านในเนี่ยครับอาจจะเป็นตัวแทนของคำว่าแสงก็ได้นะครับและเบาะแสที่ ห้า ก็คือตัวของอาวุธ Aether แล้วก็ตัวของปีก Aether นะครับจะสังเกตได้ว่าในตัวของ preview หรือว่าจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวในเนื้อเรื่องดีกว่านะครับใน cutscene เนื้อเรื่องช่วงแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของ Aether นั้นมีปีกและดาบเป็นสีเดียวกันกับตัวของผลึกอัพซึ่งหมายความว่า เป็นไปได้ไหมที่ตัวของดาบและปีกของ Aether นั้นจะมีคำเกี่ยวข้องกับคำว่า brilliant ที่มาจากตัวของหินอัพตัวละครที่แปลว่าแสงอีกทีหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นกันครับ และสิ่งที่ sus มากกว่าเดิมเนี่ยหรือว่าน่าสงสัยมากกว่าเดิมคือคำพูดของเดสเลฟครับผมนะที่พูดขึ้นมาว่าการที่คุณจะเอาชนะสวรรค์ของที่นี่เนี่ยหรือว่าจะเรียกว่าชนะ Unknown God หรือเซเลสเทียของที่นี่ครับ คุณจำเป็นที่จะต้องใช้พลังจากต่างโลก ไม่ใช่พลังธาตุทั้งเจ็ดอ่าเพราะงั้นเนี่ยการที่ Aether เนี่ยสามารถดูดพลังงานธาตุที่เอ่อสามารถดูดพลังงานธาตุของโลกนี้ไปใช้ได้ทุกธาตุเนี่ยเมื่อครบเจ็ดธาตุแล้วอ่ะมันก็จะมีอารมณ์เหมือนกับว่าไอตัวของผลึก ถ้าคุณสังเกตตัวของผลึกอัพก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันมีทั้งหมดเจ็ดธาตุอยู่ด้านในและกลายเป็นสีทอง ว่าง่ายๆก็คือตัวของ Aether เองเนี่ยอาจจะเมื่อดูดซึมธาตุทั้งเจ็ดแล้วอาจจะกลายเป็นธาตุแสง หรือจริงๆแล้วอาจจะแค่มีพลังเดิมกลับมา ซึ่งเป็นพลังต่างโลกคำว่าพลังต่างโลกในที่นี้หมายถึงว่าพลังที่พลังธาตุที่ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นธาตุแสงก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามครับผมนะว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นที่ที่นิยมขนาดนั้นนะครับแค่ว่าเออบังเอิญไปค้นพบมาเฉยๆนะครับนั่นแหละก็คือในทฤษฎีนี้เนี่ยคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีการพิสูจน์ขึ้นมาเป็นเพียงทฤษฎีเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยถอดสมองออกไปเลยครับมันก็แค่ทฤษฎีนะ โอเคป่ะถือว่ามาฟังสนุกสนุกระหว่างกินข้าวกันแล้วกันครับโอเคอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมนะผมขอฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามกันสักหน่อยนะครับช่วงนี้เนี่ย YouTube เหมือนจะลดการมองเห็นของช่องผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปฝากกดไลค์กดติดตามไว้จะดีมากจะขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.